สวัสดีครับวันนี้หนมปังจะมารีวิวรถรางสไลด์
รถราง รถรางสไลด์
เออหรือว่ารถรางร่อน
รถรางราง
อ่าโอ้อะไรหล่นวันนี้ อ๋อ
ไม่มีเลือก
อ๋อนี่ไง
ไม่ผ่าน
อันนี้ไงครับ
เลือกเลือก
โอ้นี่นี่โอ้ มีสติกเกอร์ด้วย
ลองเลือก
อืม
พอดูในกระดาษ
ครับผม
พอดูในกระดาษ
โอเค
ในกระดาษนี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าขนมปังเล่นให้ท่านผู้ชมดู
มันไม่วิ่ง
เออเดี๋ยวกันไหนไหนไหน อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อะไรหล่น อะไรหล่นโอ้ย อันนี้หล่น อันนี้ใส่ข้างบนเนี่ยเออ ใส่ตรงไหนเนี่ย นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ เอารถใส่ตรงนี้อ่าล่อนไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อืม ไปเลยหนมปังอ่ะ อ่าฮะล่อนให้ท่านผู้ชมดู ล่อนข้างบนสุดดิลูก เออล่อนจากบนสุดลงมาเลย
ลูกจะเอารถต่อกันหลายคัน
เออ เออโน่นี่
แล้วถ้า
ตัวนี้มีเซตทั้งหมดประมาณเจ็ดคันนะครับรถ รถที่แถมมากับ
พอลัง
ตัวหลังร่อนเนี่ย
ไม่พอทำแบบนี้
ครับครับอ่าครับ
ตอน
อืม ขนมปังมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนยืนตรงนี้หน่อยครับยืนตรงนี้ พ่อจะเอาเป็นภาพหน้าปกครับ อันนี้ยืนตรงนี้เออมานี่นี่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เออแล้วก็จ้องมองกล้องมองที่กล้อง มองที่กล้องยิ้มหน่อยไอ้จิ๊กจิ๊กจิ๊ก เออมองกล้องหน่อยที่มองแป๊บเดียวว่า พ่อจะไปทำภาพหน้าปกไม่ได้เลยเนี่ย
ปังบอกได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
โอ้ยจะร้องไห้
มีรถสองคันด้วยนี้จะทำให้ในบนนี้แล้วก็ลงไป
ครับ
ทางนี้
โอ้ครับ
แล้วก็ ลงไป
โอเคอะทำเลยลูกทำเลย
โอ้ อธิบายวิธีเล่นได้ด้วย
อืม
อืมเอาเอา เอาเล่นให้พ่อดูด้วยเล่นให้พ่อดูหน่อยครับ เล่นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ อ้าวพร้อมแล้วมาเล่นรถล่อนรางสไลด์กันครับ อืมรถมีเจ็ดคัน ครับอ้าวร่อนปล่อย ปล่อยเลยครับ อ่ะไม่ปล่อย อ่ะปล่อยให้มันไหลลูก ปล่อย
มัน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 กับดัง
นี่ไง เอออันนี้กลับด้าน ปล่อยเลยครับ นี่ อืม อ่ะอีกคันหนึ่ง อืม อืมอีกคันหนึ่ง อืม อ๋อ อืม ดึงออกมาเอ๋ดึงออกมาอ่ะ อีก อันอืม อืม อืม ยอดเรียบร้อยแล้วร่อนครบเจ็ดคันแล้วครับอายลองเล่นดิ อันนี้คือตัวรถที่เล่นกับรางสไลด์นะครับ
นี่
นี่ครับ
อู้
มันก็จะเป็นรถแบนๆหน่อยแล้วก็มีล้อ
โอ้
พลิกด้านไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวใส่ใส่ข้างบนนี้หนึ่งสองสาม โอ้โอ้นั่น โอ้
พ่อปล่อย
อาปล่อย โอ้ <laughs> ติด
ติดอะไร
เออมันติด
มันติดอะไร
ชิดกันเกินไปไม่ได้ต้องปล่อยทีละด้านไงลูก ดูติดกันแล้วโอ้ยติดกันหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ชอบแบบนั้นจะชอบแบบนี้
อ๋อครับครับอ่าหนูจะใส่แบบนี้ ติดกันหมดเลย
พอปล่อย
ดูดู อ๋อง่ายอ่ะ
พอปล่อย
ปล่อยง่ายครับ
ไปเป็น
<laughs> เออพอเขี่ยให้
พอปล่อย
พอเขี่ยให้โอ้ยอะไรที่ติด
พอปล่อยพอปล่อย
ปล่อยใหญ่งง เออ มันก็ไม่ลงไงลูก
ตอนรถขับไป
ในรถเลยเข้าไป
รถรถสีแดงเข้าไปใน นี่ เข้าไปในนี้
อืม อ๋อครับ bye bye ท่านผู้ชมเหรอ
ไม่ไปไป no ไม่ไปไป no no no
ไม่ bye bye ได้ไง
no
เดี๋ยวพ่อพ่อจะปิดกล้องแล้ว
no no
bye bye อ่ะ
no ไม่ไม่ไปไป no
โอ้มาดูนี่
no
บ๊ายบายเสร็จเดี๋ยวแม่ให้เล่นต่อพร้อมกินนักเก็ตไก่เลยลูก
เออ อ่ะ bye bye ท่านผู้ชม
บายบาย
แล้วเจอกันใหม่ครับ
แล้วเจอกันไหมครับ
อ่ะเต้นด้วย ติ้งติ้งติ้งอ่ะมือยก ดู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  โอ้ ดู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 วิ่งวิ่งโอ้